สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราก็จะเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ผมอัตกรเอี่ยมมี ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ ห้า หก สี่ เจ็ด เก้า วันนี้ผมได้มาทำทางการถ่ายในนาข้าวนะครับของ พี่มหาทินนะครับ หรือในนามของพี่ธีรวงศ์เดี๋ยวเราจะเจอกับพี่เขาเลยครับในการใช้ตัวท็อปซิลิเกตในข้าวนะฮะครั้งแรกอ้าวขอเชิญพี่ครับพี่ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับอ่าผู้ใหญ่ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูนะฮะ ในการใช้ท็อปซิลิเกตของคุณพี่มหาทินหรือธีรพงษ์พับจุ้ยนะครับอ้าวพี่ครับ อ่าเป็นไงบ้างครับในการใช้ท็อปซิลิเกตใส่ไปกี่ครั้งแล้วครับ
ก็ใส่ไปได้ครั้งเดียวพอดีตอนนี้ข้าวมันอายุมากแล้ว
อ๋อครับ อ่า
นะอายุมากแล้วแต่ว่า พูดถึงคุณภาพแล้วท็อปซิลิเกตนี่มีคุณประโยชน์ต่อพืชเป็นอย่างมาก
ครับ
เพราะว่านอกจากจะทำให้แข็งแรงแตกกอและก็ ซับน้ำใต้ดินไว้ได้โดยที่ข้าวมันจะเขียวอยู่อย่างนี้ตลอด
อ๋อมาแสดงว่าก่อนนี้ให้น้ำแล้วน้ำหายหมด
น้ำหายเร็ว
อ๋อครับตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นน้ำไม่ต้องกลัวน้ำหาย
อ่า ใช่
เพราะฝนช่วยด้วย
อ่าแล้วต้นแข็งแรงดูดูได้เลย
ครับ ต้นแข็งแรงขึ้น
อืมแต่นี่ผมทำสี่เก้าครับมันจะออก
ใกล้ใบ
ใต้ใบ
อ่านี่ข้าวสี่เก้า
อ่าใต้ใบ
นะครับ
ครับแต่ดูแล้วไม่น่าจะต่ำไร่ละเกินอยู่แล้ว
ดูสารโรคแมลงก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ไม่ค่อยมีครับอ่า
นะครับ ไม่เหมือนกับเมื่อก่อนที่ไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับ
อย่างน้อยๆก็ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายไปได้มาก
อ่า ค่ะอ๋อครับ
เพราะว่าปกติเคยหว่านปุ๋ยสิบลูก
ครับ
อันนี้เราหว่านปุ๋ยห้าลูกแล้วก็ใช้ท็อปซิลิเกตก็อีกห้าลูก
ครับ
อ่าราคาก็สามร้อยใช่ไหมแต่ถ้าซื้อปุ๋ยมาก็ลูกละห้าหกร้อยบาท
ครับ อ๋อครับ
ตอนนี้ถ้าเราลดไปได้ห้าลูกอีกห้าลูกก็ถือว่าเป็นการลดต้นทุนในการผลิตด้วยครับ
ลดต้นทุนในการใช้ท็อปซิลิเกตนะครับ แต่พอใช้แล้วรู้สึกเป็นผลที่น่าพึงพอใจ
ครับ
สักกี่เปอร์เซ็นต์ครับถ้าให้เป็นเปอร์เซ็นต์ของการใช้ท็อปซิลิเกต
เกินแปดสิบครับ
อ๋อก็ไว้ฝากกับเกษตรกรทั่วๆไปนะครับ
ครับ
ที่กำลังทำนาที่หวังอยากจะใช้ในการตัวท็อปซิลิเกตนะฮะเดี๋ยวให้พี่แนะนำบอกเบอร์โทรเผื่อมีใครสนใจติดต่อสอบถาม
ครับ
ก็ไป นะครับก็เชิญครับพี่ครับ
ครับ อ่าถ้าสนใจนะครับอยากจะใช้ท็อปซิลิเกตเพื่ออ่าทำให้ อ่าการ ทำนาทำสวนทำไร่ของท่านดีขึ้นนะครับก็ ติดต่อได้ครับที่ผมก็ได้ครับนายพีรพงษ์พับจุ้ยหรือมหาทินนะครับ เบอร์โทรศัพท์ครับศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า สาม สอง อีกครั้งครับศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า สาม สองขอบคุณครับผม
ครับผมอยู่ที่ไหนครับว่าอ่า
อ่า อยู่ยี่สิบสามทับสองหมู่สามตำบลท่าบัวอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรครับ
ครับนี่ก็เป็นข้าวนะฮะเป็นคลิปสั้นๆที่เราถ่ายทำนะครับในข้าวนะฮะสังเกตดูข้าวนะครับ ก็จะเห็นว่า เสมอกันหมดนะครับ เริ่มออกรวงดูต้นก็ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ สมบูรณ์นะครับ ไว้คลิปหน้า เราก็จะเจอกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำข้าวก็ขอสวัสดีนะครับพี่ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับโอเค
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ จบไหม